สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ พบกับกอล์ฟนะครับก็จะมีข้อมูลนะครับเกี่ยวกับตัว Ford นะครับหรือว่ารีวิวรถ Ford ให้ชมกันนะครับ วันนี้นะครับกอล์ฟก็ประจำอยู่ศูนย์ฟอร์ดพระประแดงนะครับ เพราะว่า จะมา รีวิวรถนะครับ ตัวที่เราทำการแต่งโชว์ให้ลูกค้านะครับ บนโชว์รูมนะครับก็คือคันนี้ครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่มาที่ศูนย์ฟอร์ดพระประแดงนะครับ ก็จะมี Wildtrak นะครับคัน สีส้มนะครับ หรือว่า Sedona Orange นะครับ แต่งโชว์อยู่บนโชว์รูม นะครับ อ่าก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะพาดูนะครับว่าถือว่าเป็นแนวการแต่งแล้วกันนะครับเผื่อทุกท่านชอบนะครับ เพราะส่วนใหญ่เราก็จะเห็นกันแต่ตัว เอ็กซ์ แอล ที อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้เราก็นำตัว Wildtrak นะครับเกียร์ออโต้นะครับหก speed นะครับราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาแต่งโชว์ให้ดูนะครับ คันนี้สีพิเศษนะ ส้มเหลืองขาวมุกนะครับ บวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ที่ราคาตัวรถนะ รถตัวนี้ไม่มีแพ็กเกจนะครับเดี๋ยวก็พาชมนะ ก็ตั้งแต่ไฟหน้าเลยนะครับ ตัวนี้นี่ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ มีไฟวิ่งกลางวันเป็นตัว C นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ก็เป็น แอล อี ดี นะครับ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนนะครับ กระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้า Ford นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวแต่งนะ มีไฟนะครับ แอล อี ดี สามจุดนะครับ เป็นสีส้ม นี่ครับ สวยเลยนะครับ ดูงาน ตัวฟอนต์หนังสือเนี่ยครับ สามารถเลือกได้นะ แล้วก็ ซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้นะครับ ขนาด หก นิ้วนะครับ แบบมีหมุด นะครับ นี่ตัวนี้ดีดีตรงนี้ด้วย เดี๋ยวก็ให้ดูนะ ตัวนี้มันเป็น part แยกชิ้นกันเห็นไหม นั่นเท่ากับว่าตอนเข้าสู่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มันไม่ต้องแกะทั้งอันนะครับ มันไม่ต้องแกะทั้งอันนะ มันไม่เหมือนแต่ก่อนนะ ชุด F แต่ก่อนเนี่ยที่เราแตกติดไปเนี่ย มันจะเป็นชิ้นเดียว ตอนแกะเข้า maintenance หรืออะไรอย่างเงี้ยจะยาก ตัวนี้เราทำแยกชิ้นเห็นไหม เนี่ยก็ดูแลง่ายนะครับ พัฒนาขึ้นมา แล้วก็มาในส่วนของล้อนะครับ ล้อตัวนี้เป็นล้อ Oasis นะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้ว นะครับ ตัวยางเนี่ยที่ใส่นะครับ เป็นยาง สามสิบสาม นะครับ คูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ เดี๋ยวก็ให้ดูนะครับ มิติตอนเราใส่กับ ซุ้มล้อเนาะ มา ใส่ยังล้นๆออกมาเลยนะครับ เห็นไหมเนี่ย ถ้าเกิดใส่เราดูจริงๆยังล้นออกมาเลยนะ ก็ต้องบอกก่อนนะครับ สเปคตัวเนี้ยที่ใส่มาแล้วจริงๆอ่ะ อันนี้คือเราแต่งโชว์นะครับ เป็นแนวเนาะ ถ้าลูกค้านะครับใส่ล้อ ออฟเซ็ต คันนี้น่าจะประมาณลบสิบแปดลบสิบเก้านะ น่าจะประมาณลบสิบเก้านะครับ ใส่กับยางสามสิบสามเนี่ย อันนี้เดิมๆก็ให้ดูนะ ไม่ได้ยกนะครับ นะ มันทรงมันก็จะประมาณเนี้ย แต่ใช้งานจริงอ่ะก็บอกเลยนะ ถ้าใช้งานจริงนะครับ สไตล์นี้นะ เลี้ยวติดแน่นอน นะครับ ติดแน่นอนนะครับ อันนี้มันก็เหมือนเป็นการแต่งโชว์เพื่อให้ ให้ดูเป็นแนวการแต่งนะครับ เพราะถ้าเกิดใส่ยางนะครับ สเปคขนาดนี้ดูสิ ดูช่ององศานะครับ และยิ่งเป็นยาง เอ็ม ที ด้วยอ่ะ เห็นไหมครับ มันเหลือน้อยเกินนะครับ คือมันก็ยังเหมือนตัวเดิมแหละ ตอนเราตัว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 โฉมเดิมเนี่ย ตอนเราใส่สเต็ปเนี้ยนะครับ ก็ต้องยก นะ อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับลูกค้าแล้วนะครับ ที่เจอกับเซลล์แต่ละท่านที่อธิบายแล้ว ยกไปพ้นไหม ใช้งานได้จริงขนาดไหนนะครับ อันนี้ต้องคุยดีๆนะครับ ต้องหาเซลล์ที่ มีความรู้ นะครับ หรือศึกษาด้านพวกนี้มาพอสมควรนะ นะครับ เพราะว่าบางท่านผมเห็นรถบางคันแต่งอะ ยกแบบ ลองก้อนทำนู่นทำนี่อะ ไม่ได้แบบถึงเวลาครับ มันใช้งานจริงไม่ได้นะ เลี้ยวเหมือนจะไม่ติด แต่ถ้าเลี้ยวขึ้นเนินขึ้นไม่ได้ก็มีนะครับ ก็ต้องลองดูนะ ลอง ดูเซลล์ลองคุยกันดูดีๆนะครับ ออกกับก๊อฟจบ แน่นอนไม่ติดปัญหาตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแก้มข้างเนาะ ให้รู้นะครับว่าเป็นเทอร์โบเดี่ยว กระจกพร้อมไฟเลี้ยว นะครับ แล้วก็พร้อมไฟส่อง นะครับ ไฟส่องพื้น ราวหลังคานะครับ ติดมากับตัวรถ มือเปิดขนาดใหญ่ นะครับ แล้วก็เป็น smart key ล็อกได้ ปลดล็อกได้ มือเปิดเนี่ยจริงๆมันมี trick การเปิดนะเห็นไหม ถ้าเกิดว่าเพราะด้วยความที่ขนาดมันใหญ่มาก นะครับ มันไม่เหมือนไม่เหมือนตัวเก่านะ ถ้าพูดถึงเนี่ยเปิดยากกว่าตัวเก่าเห็นไหม ให้ดูภายในนะครับ มือเปิดข้างในตัวนี้ดีมาก ยิ่งใครมาลองขับหรือลองใช้นะ อันนี้ถือว่าดีสุดๆนะครับ ที่เปิดนะครับ ฝาโปร่งหน้านะครับ แล้วก็นี่นะครับ ก็ เก๊ะก็เป็นสองชั้น กดให้ดู นะครับ เก๊ะก็เป็นสองชั้น มีที่วางโทรศัพท์วางอะไรนะครับ วางแก้วก็ได้ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าพัฒนามาดีกว่าแต่ก่อน ก็อเนกประสงค์มากขึ้น นะครับ แล้วก็ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านี่ต่างกับตัวก่อนมากๆภายใน ลายเบาะ บันไดนะครับ ซุ้มล้อ อันนี้ถึงเวลาจริงๆอ่ะตอนเราติดส่งลูกค้านะครับเราก็ยิงซิลิโคนเก็บงานให้นะครับอันนี้เราก็เอามาติดโชว์เนาะ ก็ sport bar นะครับเป็นสองชั้น ที่เหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับตัวนี้ก็ดีมากๆไว้สำหรับหยิบของหรืออะไรนะครับก็ไปดู มิตินะครับจากข้างหลังเนาะ เดี๋ยวนั่งให้ดูเห็นไหม ดูมาทรงเนี้ยมัน มันใช่อ่ะแต่ถ้าเกิดจะใส่สเปคอย่างนี้นะครับ ลูกค้าไม่อยากเลี้ยวติดนะครับไม่อยากมีปัญหาเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวติดเลี้ยวขึ้นเนินหรืออะไรนะครับ ติดต่อก็มานะครับ จบแน่นอนหรือท่านใดไม่ต้องการถึงขนาด step ยกขนาดนั้น นะครับต้องการ step ไหนนะครับในการใส่ล้อออฟโรดแบบล้นๆแบบนี้นะครับหรือแต่งแนวไหนนะครับก็ พร้อมให้คำปรึกษานะครับแล้วก็ รับรองว่าจบ นะครับอ่าเราลองมาคุยกันนะครับเรื่องการแต่งนะ งบในการแต่งในการใช้นะครับได้หมด ไฟท้ายนะครับตัวนี้ก็เป็น แอล อี ดี นะครับแต่ว่า แอล อี ดี เหมือนที่ก็บอกครับมันมีอยู่แค่เส้นนี้นะ นี่ นะครับ ฝาท้ายนะครับมือเปิดตัวนี้เป็นดำด้านแล้วไม่ต้องหาตัว ติดแล้วนะครับตัวนี้ล็อกได้นะครับเห็นมันมีตัวล็อกอย่างเงี้ยถ้าเรากดล็อกที่รีโมทนะครับฝาท้ายเปิดไม่ได้นะ อ่าฝาท้ายจะเปิดแบบอย่างเงี้ยเราไม่ได้ล็อกเราก็เปิดได้ปกติถูกไหม อ่า อันนี้ก็จังเดิมนะครับ เอามาโชว์ เนี่ย เราเปิดได้เลย แต่ถ้าเกิดเราล็อกรีโมทเนี่ยฝาท้ายตัวนี้ก็จะเปิดไม่ได้นะครับมันก็จะล็อกรวมไปด้วยเลยนะ กล้องถอย แล้วก็นี่ กันชนท้ายนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์ อ่าเดี๋ยวก็ให้ดู อ่า ข้างใต้นะเห็นไหม โช้คอยู่ นอกแหนบครับอยู่นอกแชสซี ตัวนี้เอ็นมาข้างหลัง เออ เห็นไหม ตัวนี้ไปข้างหน้าเป็นโช้คไขว้นะครับ การรับน้ำหนักในอะไรหลายอย่างดีกว่าเดิมแล้วก็ หลายท่านท่อเห็นไหม ท่อมันมีการยก เห็นไหมเอ่ย ถามว่าดียังไงก็ไว้ตอนเราไปลุย นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของน้ำ นะครับ เดี๋ยวก็เข้าไปให้ดูใกล้ๆ เนี่ยครับ ถ้าเกิดเราไปลุยเนี่ย ถ้ามันเป็นเส้นตรงเนี่ย หรือไงเนี่ยน้ำมันก็มีสิทธิ์เข้าย้อนเข้าไปแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมันจะเข้ายังไงมันยกขึ้นไปสูงขนาดนั้น นะครับ มันก็เข้าไม่ได้ อ่าอันนี้ก็เป็น จุดที่ Ford พัฒนาขึ้น ให้ดูมุมกว้างๆอีกทีหนึ่งเผื่อชอบแบบ สไตล์นี้แนวนี้นะครับ แต่ออกกับก๊อฟยืนยันคำเดิม เลี้ยวต้องไม่ติด นะครับใช้งานได้แต่ชอบแบบไหนนะครับแต่งได้ตามงบเลย อ่านี้มันย้อนแสงนิดนึงอ่ะเดี๋ยวก็เปิดแสงให้ดูหน่อย เห็นไหม ไม่ไปดูข้างหลัง แอร์หลังมี นี่ สองร้อยสามสิบโวลต์มี Type A Type C มีนะครับในรถมีเนาะ ภายในเป็นโทนดำนะครับ อ่าเมื่อกี้ไม่ได้ให้ไปดูที่ฝาท้ายเดี๋ยวไปดูย้อนดูที่ฝาท้ายนิดนึง ฝาท้ายเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเบาเนาะเป็น Easy Lift นะครับ ในส่วนของตรงเนี้ยเห็นไหม มันก็จะตัวนอกในสิบสองโวลต์เขาก็จะมีบอกอยู่แล้วนะ เห็นไหมสิบสองโวลต์ วัตต์เนี่ยอะไรสองร้อยสามสิบโวลต์สี่ร้อยวัตต์เนี่ย ใช้งานได้นะครับแล้วก็เนี่ยช่องๆไว้แบ่ง เรื่องของงานไม้หรือว่าจัดสรรเรื่องของกระบะท้าย นะครับ liner เรียบ นั่งไม่เจ็บนะหลังจากที่ไปลองนั่งมาครับไม่เจ็บ ดีมาก เบา เบาะเป็นไฟฟ้า ตัวนี้ก็เป็นโหมดนะครับเลือกการขับขี่เนาะ นะครับของตัวขับสอง อี เอส พี นะครับ เบรกมือไฟฟ้าเกียร์หก speed หก speed สิบ speed เกียร์เหมือนกัน นะครับ แล้วก็อันนี้เก๊ะแต่เป็นชั้นเดียวเห็นไหมครับแต่ลึกมีสิบสองโวลต์อยู่ในนั้น ตัดแสงนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี ตัวนี้จอ สิบสอง นิ้วนะครับ แต่ไม่มี option นะ คันนี้ไม่มี option นะครับ แอร์ auto แยกซ้ายขวา นะครับ แล้วก็ Wireless Charge นะครับ นี่มีที่ใส่ที่ใส่เฟรนช์ฟราย แต่ถึงเวลาจริงๆแล้วผม จากที่เมื่อวานขับไปออกบูธหรือว่าใช้บ่อยๆนะ ก็ วางกระเป๋าตังค์ นะครับ วางโทรศัพท์ในนี้ใช่ไหม ในนี้เราก็วางกระเป๋าตังค์ได้นะครับ เผื่อคนที่ใส่กางเกงขาเล็กๆนะครับ สะดวกมากยิ่งขึ้น พวงมาลัย นะครับ ก็ นี่เหมือนที่รีวิว แต่ ผมก็ปรับตัวอยู่ คนที่ขับรถยุโรปก็สบายหน่อยนะครับ ก็ cruise control อยู่ฝั่งนี้เนาะ ก็ตอนนี้ก็ผมก็ปรับตัวก็เริ่มชินขึ้น หลังจากที่ได้ขับบ่อยนะครับ แอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็ปรับได้นะครับ ขึ้นลงเห็นไหมครับ แล้วก็ เข้าออก ได้สี่ทิศทาง นะครับ ไฟหน้าอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จอ ดิจิตอลตัวนี้ก็เป็นแปดนิ้วนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เปิดเนาะ แล้วก็นะครับชุดไฟ ไฟตัดหมอก แล้วก็เปิดไฟ ตอนนี้เปิดไฟเป็น auto อัตโนมัติเลยนะ ไม่ต้องมานั่งหมุน เปิดถ้า on ปุ๊บก็เป็น auto เลย นะครับ เป็น push start นะครับ ตัวปรับ ไฟนะครับ สูงต่ำนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะ ขึ้น เสา A เนาะ มี มีทั้งสองอัน นะครับ แล้วก็ ถ้าเรากระเถิบมาข้างหลัง เห็นไหม เสา B ก็มี นะครับ มี มี มีทางขึ้นทั้งสองอันก็สะดวกสบาย มันไม่ใช่ว่ามีตรงนี้นะครับ ขึ้นแล้วก็ไปถึงเวลาไปตัดข้างบนก็ไม่ได้ตัดนะครับ เนี่ย ก็ยังอยู่นะ มีให้หมดนะครับ เห็นไหม ยังอยู่ครบก็ไม่มีเหมือนเดิม ไม่มีฝั่งคนขับอันเดียว นอกนั้นก็มีให้หมด นะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็พา ดูเรื่องของห้องเครื่องนิดนึง นะครับ เดี๋ยวไปเปิดก่อน ก็อันนี้ก็ต้องเราก็ต้องปรับตัวกันนะครับ เพราะว่าผลิตขึ้นมาแบบทีเดียว ทีเดียวเลยนะครับ ก็ที่เปิดก็จะไปอยู่ ฝั่งนี้ เมื่อกี้ก็ไม่ได้เปิดไว้ แม่ที่เปิดอยู่ฝั่งนี้ แล้วครั้งนี้เราตอนถือกล้องเปิดจะยากนิดนึงนะครับ เห็นไหมให้ดูหน้าอีกทีหนึ่งก่อนเปิดอ่ะ เดี๋ยวก็เปิดก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง คันนี้ตัวล็อกเปิดมัน อันรุ่นเก่าเนี่ยมันดันออกขวานะ อันนี้ดันซ้ายนะครับ เห็นไหมนี่ดันซ้ายนะ แล้วก็เป็นขาล็อก หนักอยู่นะครับ อันนี้หนักอยู่นิดนึงแล้วก็เดี๋ยว เรื่องของ ตัวชุดแต่งนะครับเรื่องของโช้คเดี๋ยวฟอร์ดก็ทำออกมานะครับตอนนี้เห็นข้างนอกมีทำแล้วนะครับ เครื่องนะครับ แบตนะครับ แล้วก็ตรงนู้นต้องเป็นฟิวนะแล้วก็ ให้ดูนะครับตัวนี้นะพื้นที่นะ นะครับ ตัวนี้ไว้ไว้ใส่แบตนะครับเนี่ยข้างล่างตรงใต้ที่ฉีดน้ำนะครับตัวนี้ไว้ใส่แบตสำรองนะครับ เห็นไหมเอ่ยก็จะมีช่องอยู่ นะครับไว้ใส่แบตสำรอง ชอบตรงนี้ เพราะว่าเติมง่าย นะครับมันมันเด่นอะมันเปิดขึ้นมาปุ๊บเติมมันไม่ต้อง ต้องมานั่งหานั่งล้วงนะครับเหมือนตัวเก่านะ วันนี้เติมง่ายแล้วก็ ดูดีๆนะครับพื้นที่ก็จะโล่ง โล่งนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมก้มลงไปให้ดูเห็นไหม โล่งมาก อ่า เดี๋ยวจะให้ลูกค้าดูเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมพยายามลองมุดไปดูก่อน อันนี้มันมีห่วงด้วยเนาะเมื่อกี้ไม่ได้บอกครับมีห่วงอยู่เห็นไหมคู่หน้า นี่เราจะบอกว่าตัวเนี้ย ทางด้วยนี้มันมีมาเป็นพลาสติกเห็นไหมครับ ถ้าตัวนี้เป็นพลาสติกนะ แล้วก็นี่ตรงเครื่อง นะครับ โล่งอย่างนี้เลยนะ ให้ดูถึงข้างหลังเลย วันนั้นมีลูกค้าเคยบอกบอกว่าโอ้ยมีใครจะถ่ายใต้ท้องรถให้ดูบ้างเนี่ยครับ เดี๋ยว มุดถ่ายให้ดูเลย นะครับ อ่า เห็นไหมไปถึงนู่นเลย ก็ใครอยากดูอะไรเกี่ยวกับรถหรือสอบถามตรงไหนนะครับก็ เม้นมาโทรมาแอดไลน์มานะครับพูดคุยได้ นะครับ อ่าเดี๋ยวก็ปิดฝากระโปรงก่อน นะครับเดี๋ยวให้ดูรูปแบบรถอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้ต้องบอกเลยว่าถึงเวลาแล้ว ปิดง่ายเพราะว่ามันเป็นเหล็กค้ำอย่างนี้เนาะตอนไม่ได้ใส่โช้คก็ เผื่อลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะ รูปแบบการตกแต่งนะครับแบบสไตล์นี้เนาะสไตล์แบบ ดุๆแบบนี้นะครับหรือแต่งแบบเรียบๆหรือยังไงนะครับ ก๊อฟต้องบอกก๊อฟแต่งให้ลูกค้าได้หมดทุกแบบอย่างที่ลูกค้าทุกท่านต้องการนะครับแล้วก็ สนใจสอบถามโปรโมชั่นนะครับ Next Gen นะครับรับจองทุกรุ่นนะครับ Ranger Everest นะครับหรือว่า ตัว Raptor นะครับก็เปิดรับจองแล้วลูกค้าท่านใดสนใจตัวไหนนะครับโทรหรือแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยโปรโมชั่นได้นะครับ ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube ก๊อฟด้วยนะครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับซื้อ Ford นะครับอย่าลืมนะครับนึกถึงก๊อฟไว้บ้างนะครับ ยังไงกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ